สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมได้มีโอกาสมาที่ ศาลเจ้า ถ้ำประทุมครับ อันนี้คือเป็นทางผ่านก็เลยจะแวะเข้าไปดูว่า ศาลเจ้านี้มีอะไรบ้างครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับทุกคน แต่คือแบบเด่นมาก อันนี้อยู่หน้าทางเข้านะครับผม ไปกันเลย ศาลเจ้าพ่อเสือ บรรยากาศร่มรื่นมากเลยครับทุกคน แล้วก็ดูเงียบสงบมากเลย เดี๋ยวเราหาที่จอดรถกันก่อนครับ เดี๋ยวเราจะพาเดินเข้าไปด้านในครับผม สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมาที่ศาลเจ้าถ้ำประทุมครับผมที่จังหวัดสระบุรี ออกมาจากวัดพระพุทธบาทนิดนึงครับ เป็นศาลเจ้าที่เงียบสงบมากเลยครับทุกคนสำหรับคนที่แบบว่าอยากสายอยากมาทำบุญจริงๆประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศกันเลยครับ ครับเราอยู่หน้าศาลเจ้าถ้ำประทุมเรียบร้อยนะครับทุกคน อ่ะ อันนี้คือหน้าบรรยากาศครับผม เดี๋ยวเราจะเข้าไป ข้างในถ้ำกันนะครับทุกคน ครับนี่ผมเข้ามาในศาลเจ้าแล้วครับทุกคน เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปด้านในกันครับ ครับแต่เราเข้าไปด้านในกันเลยครับทุกคน อันนี้เขาเรียกบ่อน้ำทิพย์ นี่บรรยากาศข้างในถ้ำนะครับ เดินลากเท้า นี่ครับ ข้างในถ้ำก็จะเป็นประมาณนี้ครับทุกคน พระเจดีย์ศิลาครับ อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นของโบราณครับทุกคน เป็นของเก่าแก่ ครับ ต้องขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปของผมเรื่อยมานะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ